กลายเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากสำหรับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางวัย 21 ปีจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ที่สวมเสื้อทีมชาติไทยชุดใหญ่ในการแข่งขันกับทัพช้างศึกนัดที่พบกับอินโดนีเซียก่อนจะสร้างผลงานส่วนตัวระดับพรีเมียร์ลีกด้วยการบัญชาเกมแดนกลางได้อย่างยอดเยี่ยมจุดเริ่มต้นของเขามาจากจังหวัดสุพรรณบุรีประเทศไทยกันธนวัฒน์ชื่นชอบการเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กกระทั่งอายุ 6 ขวบเขาต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ด้วยการย้ายตามคุณแม่ไปอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสด้วยเหตุผลทางครอบครัว ที่ดินแดนน้ำหอมเขาร่วมทีมเยาวชนที่มีชื่อว่า RS Neukirch คุณแม่ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ฝีเท้าของเขาเริ่มฉายแววออกมาจนไปเตะตาแมวมองทีมใหญ่อย่างน้องซี่ ที่ตัดสินใจคว้าตัวไปร่วมทัพแน่นอนมันกลายเป็นเวทีใหญ่สามารถขับเคลื่อนเขาไปติดทีมชาติฝรั่งเศสรุ่น U16 และ U17 ตามสิทธิ์ที่ถืออีกหนึ่งสัญชาติหนำซ้ำเขายังเคยเป็นกัปตันทีม U16 ของทีมตาไก่มาแล้ว ปี 2018 เลสเตอร์ซิตี้ที่มีคนไทยเป็นเจ้าของต้องการตัวอันเป็นผลพวงมาจากการบินไปดูฟอร์มถึงฝรั่งเศสหลายต่อหลายครั้งแต่อย่างไรก็ตามเขาต้องรอให้สัญญากับน้องซี่จบลงก่อนจะย้ายมาร่วมทีมจิ้งจอกสยามในอีก 2 ปีต่อมากันธนวัฒน์ยอมรับว่าการมาเล่นฟุตบอลในอังกฤษไม่ใช่เรื่องง่ายโดยเฉพาะการพิสูจน์ตัวเองกับทีมระดับหัวแถวอย่างเลสเตอร์ซิตี้พร้อมการแสดงให้เห็นว่าเขามาอยู่ตรงนี้เพราะความสามารถไม่ใช่เพราะมีสายเลือดเป็นคนไทยเพียงอย่างเดียวสิ่งที่เขาต้องปรับก็คือสรีระเมื่อย้ายมาอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ต้องเข้ายิมตลอดสัปดาห์ซึ่งไม่เหมือนกับที่ฝรั่งเศสที่เข้ายิมเพียงแค่ 1-2 ครั้งเท่านั้นโดยคำพูดดังกล่าวสอดคล้องกับแนวคิดของเลสเตอร์ซิตี้ที่อยากบ่มเพาะให้เขากลายเป็นนักเตะที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆทุกอย่างถูกบรรจุลงในขั้นตอนของการพัฒนาจากการที่มีรูปร่างค่อนข้างเล็กหากเทียบกับส่วนสูงเพียงแค่ 170 เซนติเมตรทำให้ต้องหมั่นเพียรเพิ่มความแข็งแกร่งในส่วนอื่นเข้ามาทดแทนโดยมีอันเดส อิเนสตาเป็นแรงบันดาลใจซึ่งดาวเตะแชมป์โลกของทีมชาติสเปนก็มีส่วนสูงในระดับนี้เช่นเดียวกันแต่สามารถผลักดันด้วยการเล่นบอลแบบมันสมองโดยเวลานี้เขากำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับทีมเลสเตอร์ชุดอายุไม่เกิน 23 ปีจากผลงานที่น่าสนใจทำให้เขาถูกเรียกมาติดทีมชุดใหญ่จนมีรายชื่อเป็นตัวสำรองในศึกพรีเมียร์ลีกมาแล้ว ขณะที่เบรนแดน โรเจอร์นายใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้มองว่าแม้ว่ากันธนวัฒน์จะมีโครงสร้างทางร่างกายที่เล็กแต่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่านี่เป็นเด็กที่มีความสามารถ โดยอยากให้เขาพัฒนาขึ้นด้วยการมอบโอกาสให้กับการร่วมเล่นกับทีมชุดใหญ่โรเจอร์พูดถึงลูกทีมชาวไทยว่าคุณคงเคยเห็นเขามาบ้างแล้วกับผลงานผ่านตาในการแข่งขันระดับ U23 เขายิงประตูใส่ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้วเขาเล่นเป็นกองกลางตัวรุกและถือเป็นนักเตะที่มีเทคนิคยอดเยี่ยมแม้ว่าจะตัวเล็กแต่การเล่นในสนามถือว่ายิ่งใหญ่เกินตัวเขาเป็นเด็กที่มีคุณภาพเราเห็นเขาเล่นทุกวันกับผู้เล่นระดับสูงของเราเขาสามารถรับมือกับมันและเข้ากับทีมได้ตัวของเขาเองมองว่ากันเป็นคนที่มีพรสวรรค์เรามีนักเตะอายุน้อยหลายคนที่ก้าวขึ้นมามีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่บางคนมีโอกาสลงสนามบางคนเป็นตัวจริงบางคนเริ่มต้นบนมานั่งสำรองและเขาก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มีโอกาสร่วมฝึกซ้อมกับเราเหล่านี้คือคำพูดของบีรอตที่ยกย่องดาวรุ่งชาวไทยรายนี้ ปัจจุบันกันธนวัฒน์เลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ซึ่งเป็นแผ่นดินเกิดที่เขาลืมตาดูโลกพร้อมกับตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าสักวันหนึ่งเขาจะก้าวลงสู่สนามแข่งขันในนามชุดใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้ให้ได้เช่นเดียวกันแต่เหนือสิ่งอื่นใดผลงานในทีมชาติไทยเกมแรกของเขาก็กลายเป็นที่พูดถึงในกลุ่มแฟนบอลชาวไทยไปแล้ว